มาดูโจทย์ปัญหากันนะครับตาลร,รับจ้างล้างรถคันละ40บาทได้เงินทั้งหมด1,120บาทตาลล้างรถได้กี่คันวิธีคิด4ขั้นตอนช่วยพัฒนาความสามารถในการแก้โจทย์ปัญหานะครับเริ่มจาก 1. ทำความเข้าใจโจทย์ 1. ตาลร,รับจ้างทำอะไรล้างรถ 2. ตาลล้างรถ1คันได้เงินเท่าไร40บาท 3. ตาลได้เงินจากการล้างรถทั้งหมดเท่าไรห1 2่1120บาท 4. โจทย์ถามอะไรตาลล้างรถได้กี่คัน 2. วางแผนการหาว่าล้างรถครั้งละ40บาทกี่ครั้งจึงจะได้เงิน1,120บาทคือการหาว่า1,120แบ่งเป็นส่วนละ40ได้กี่ส่วนซึ่งต้องใช้วิธีหาร1,120 หารด้วย40ลงมือทําตาลรับจ้างล้างรถได้เงิน1,120บาทตาลล้างรถ1คันได้เงิน40บาทตาลล้างรถได้1,120หารด้วย40เท่ากับ28คันแสดงวิธีคิดแบบหามยาวได้แบบนี้นะครับ1,120หารด้วย40 40คูณ2 ได้80 112-80ลบ80เท่ากับ32ดึงศูนย์ลงมานะครับจะได้320 40คูณ8เท่ากับ320จะได้เท่ากับ28ตอบตาลล้างรถได้28คัน4ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบคิดในใจว่าล้างรถ10คันได้เงิน400บาท 20คันได้เงิน800บาท30คันได้เงิน1,200บาทดังนั้นถ้าได้เงิน1,120บาทต้องล้างรถได้ไม่เกิน30คันคําตอบคือ28คันจึงสมเหตุสมผลนะครับตรวจคําตอบโดยนำจํานวนรถที่ล้างได้คูณกับค่าจ้างล้างรถแต่ละคันได้เท่ากับจํานวนเงินทั้งหมด2 8คูณ40เท่ากับ11 แสดงว่าคำตอบถูกต้องนะครับเป็นไงบ้างคะเด็กๆได้ฟังคลิปดูแล้วพอเข้าใจบ้างไหมคะถ้าเข้าใจแล้วให้นักเรียนทำในหนังสือแบบหาดหน้าที่69ถึงหน้า70นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าคะ่ะบ๊ายบาย